แทงให้มันเข่าดิมึงบ่ได้เด้สองพันนี่
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วก็เอ้ยเอ้ยได้แล้วสองพันเว้ย
ไกลยัง เฮ้ย
อู้สุดสัวครับนี่ลูกพี่กู สัวสัวสัวโคตรสัวบ่แม่นโคตรเทโคตรสัว ไปคาราโอเกะ ฮัลโหลปอบดำ ถ่าแล้วแม่นบ่ โอ้ยเงินผมก็บ่มีเดะนี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปเบิกกับเฮียหยองก่อนเออลูกพี่เรานั่นละเออ ถ่าอยู่ร้านเดิม โอเคโอเค ได้ได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวถ่าคราวหนึ่งเด้อ เฮ้ย เอาแผนใดดีวะ เบิกหลายแล้ว เอาเมียบ่สบายดีกว่า หรือว่าลูกบ่สบายดีวะ หรือพาพ่อ ไปเข้าเบาหวานดีวะ เอาแผนนี้เฮีย
อิหยังอีกดึกดึกเดินเดินบ่หลับบ่นอนบ่มึง อิหยัง
ผมว่าสิมาเบิก
เบิกเงิน
แม่นครับ
เบิกไปไหน
เมียผมบ่สบาย
เมียมาสมัยเอ้าเมียมึงหัวจะออกจากโรงพยาบาลบ่แม่นบ่
โอ้อันผมหลงอันพ่อเฒ่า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 บ่สบาย
อ๋อพ่อเฒ่า เอ้าพ่อเฒ่ามึงก็แข็งแรงบ่แม่นบ่เราโทรหากูเมื่อเช้านี่พ่อเฒ่ามึงอะ
อ๋อบ่แม่นอันลูก
เอาลูกบ่
ลูกอันลูกเป็นไข้ลูกเป็นไข้เฮีย
ลูกเป็นไข้ แต่ลูกมึงกับลูกกูมันก็อยู่โรงเรียนเดียวกันกับเชอโทรมาบอกเชอบอกว่าเออเด็กๆเป็นไงบ้างถึงบ้านกันอย่างก็บ่เห็นเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋ออันนั่น คนคนให้ตัดหญ้าให้งัวไหม
อ๋อ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวบาทเกี่ยวบาท
เกี่ยวบาตีนอ๋อแล้วสิเบิกเท่าไหร่
แม่นแม่นแม่น บ่หลายดอก
ของเก่ามึงเบิกเกินไปแล้ว
แม่นครับแม่นบ่หลายบ่หลาย
เบิกเท่าไหร่
พอได้ให้ทิปโอ้บ่แม่นพอ บ่พอได้พันหนึ่งสองพันก็ได้พอได้ไปหาหมอ
อ๋อเบิกสองพัน
แม่นแม่นแม่น
อย่าเบิกสองพันเนาะ
แม่น
ก็มันกับมึงก็เบิกล่วงหน้าไปหลายเดี๋ยวเด้
จั่งใดล่ะเฮีย
เอาสิ
จั่งใด
มือนี่เฮียใจดี
ใจดี
มีเกมมาให้เล่น
จั่งใด
เออเกมง่ายๆ
ยังไง
เออเกมง่ายๆเลย <coughs> สิเบิกสองพันเป็นปะ
อ่า
หันเล่นได้หันเฮ็ดได้เฮียให้เลยสองพัน
อ๋อเห็นว่าผมเบิกหลายแล้ว
เออมึงเบิกหลายแล้วกูเดี๋ยว
โอ้ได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 ้
เฮียใจดีเฮียเป็นค้นที่รักลูกน้องเข้าใจปะ
โอ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
คือแต่เรื่องนี้ห้ามไปบอกเจ๊เด้
ได้ได้
สิให้สิให้ซื้อแต่ต้องเฮ็ดให้ได้เด้หันเฮ็ดว่าได้หันเฮ็ดว่าได้
ได้ บ่ได้อ๋อ
บ่ได้สักบาทหนึงก็บ่ได้ไปนอนเข้าใจปะแต่หันเฮ็ดได้สองพัน
อืมโอเค
โอเคปะ
โอ้ได้เที่ยวเลยเว้ย
นี่เกมมาแล้วบ่มีหยังมากมายเลยนี่อ้าวถือหลอดไว้
โอ้ยง่ายๆซ้ำนี่นะ
อีหยังล่ะมึงยังบ่ฮู้เลยนี่
โอ้ยมันง่ายอยู่แล้ว
อ่ะนี่
อันไหน
มึงแทงหลอดจับมือ อ่ะ
ซ้ำซ้ำเนี่ย
เออเข้าไป
มันมันก็สิไม่ยากอย่างนี้เอากระแทงเนี่ยเอา
เอาเว่าเองนะแต่ว่า
เฮียเว้าเองนะ
เออกูเว่ากูให้สองพันมึงเล่นได้อ่ะพร้อมยัง
โอ้ โอ้ยผมแต่ศาสตร์ก่อนพุ่นน่ะ
กฎกติกาปิดตาข้างหนึ่ง
โอ้ยปิดตาตาเดียวกันนี่รับตากับเขาแล้วนี่
ได้ปะ อ่าโอเคอ่าลองลองหลับตาหนึ่งมึงนี่
ทางไหน
ข้างไหนก็ได้เอาลองหลับตาอ่าแทง
เอาข้างนี้ก็ได้นี่
อ่าแทงแทงเข้าไป
นี่
อ่าเข้าไปอุ้ยเหี้ยมึงเก่งเหรอวะ
นี่เห็นบ่ เห็นไหน
อ่ามาบัดนี้เดี๋ยวกูจะปิดตานะกูอยากมึงมืนมึงนะพร้อมยัง
เอาบัดนี้เอาเอา อ่าอย่าไปอย่าไปนี่
อ่ายับโอ้โหใกล้เกินไปวะ
ต่อต่อให้พร้อมต่อให้พร้อมนี่มันได้จังหวะเด้อ
อ่าอ่า นะพร้อมนะ อ่าพร้อมยัง เอาแทงดิแทงให้มันเข้าสิ
เอาเอา เอาเอาเอา
แทงให้มันเข้า
เอา
โอ้ยแทงให้มันเข่าดีมึงสิลุยไปไหนนี่เฝ้าไปไหนเดี๋ยวนี่
เอา มันบ่เข้าไหม
แทงให้มันเข่าไป
มันบ่เข้า
แทงมันเข่ายายเคอย่าเฝ้าแป๊บนึงหายเจ็บอยู่เอาแทงให้มันเข่าแทงให้มันเข่าเอาแทงให้มันเข่าถนัดบ่นี่
มันบ่เข้า บ่ถนัด
ถนัดบ่
สงสัยบ่ถนัดเอาข้างไหมเอาข้างไหม
ฮะ เอาข้างไหมนะเปลี่ยนข้างกันบ่เอาได้เปลี่ยนข้างอ่าโอเคเอาเปลี่ยนข้างให้แล้ว
อ่าเอาข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง ได้ได้ข้างนี้ค่อยถือแค่ละ
ถึงนะ
อ่า
หลับตาคือเก่านะ
อ่า
อ่าโอเคพร้อมยัง
เอา เอา
อ่าพร้อม
อ่า
อ้าวแทงให้มันเข่า แทงดีให้มันเข่าดีมึงจะลุยไปไหนเนี่ยนี่
อื ม โอ้ย
แทงให้มันเข่าโอ้ย
โอ้ยมันคือ มันคือยากเลยวะ
เอานี่เอาใกล้ๆวะเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเอาแทง
อืม เอาใกล้ๆอ้าว
เออแทงเข้าไป
อ้าว
เออแทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงให้มันเข่าดิมึงไม่ได้ได้สองพันนี่
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วก็เอ้ย
ใกล้ยัง เฮ้ย
ได้เราสองพันเว้ย
หุยมึงเก่งเหรอวะ
โอ้ยระดับนี่เนาะเก่งเลยเนาะ
โอ้มึงเฮ็ดได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้ย
เอากูยอมเสียให้ สองพันเอาไปเลย
ได้เงินไปเที่ยวคาราโอเกะแล้วเว้ย
ไปไหนนะ
โอ้บ่บ่ไปลูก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 ป่วย
อ๋อโอเคโอเค
ไปก็เด้อ
เดี๋ยวนะเฮียใจดีวะเฮียใจดีวะ
โอ้ย โง่ใจดีพร้อม
โอ้โหอยู่ทางไหนล่ะอันนี้
อู้จะไปสัวครับนี่ลูกพี่กู สัวสัวสัวโคตรสัวบ่แม่นโคตรเทโคตรสัว ไปคาราโอเกะ
ของแท้พี่น้องนี่เบาดอนแม่งโคตรเก่งเลยอ่ะ
เป็นไหนโคตรโง่เนี่ยเปลี่ยนเป็นโคตรเท่โคตรโง่
อ๋อไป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 เที่ยวไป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 เที่ยวเออไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเลยเด้อ